กราบสวัสดีพี่ๆชาวแก้วตาพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันกับช่องน้องอีกเช่นเคยค่ะพี่ขาในช่วงเช้าของทุกๆวันเนาะ พี่ๆท่านใดว่างเว้นเสร็จสิ้นภารกิจแล้วสามารถเข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอน้องได้ยาวๆเลยนะคะพี่ๆน้องมีพระมาเปิดให้พี่ๆหลากหลายรูปหลากหลายรายการเลยนะคะ วันนี้มีมา 27 รายการค่ะพี่ๆค่ะชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงนะพี่น้องก่อนจะไปเข้าสู่รายการแรกนะคะ พี่ๆสามารถโทรโดยตรงมาที่เบอร์ 0614900116 ได้ค่ะพี่ๆเพราะว่าเบอร์โทรนี้จะโทรได้แอดไลน์ได้เลยนะคะ ชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนก็สามารถติดต่อสอบถามพูดคุยกันขึ้นมาได้เลยนะคะ สำหรับรายการแรกนี้เนาะยังไงเดี๋ยวเริ่มรายการแรกให้เลยนะคะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญรูปเหมือนค่ะพี่ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 282 แล้วนะพี่ๆนะ รายการนี้จะเป็นเหรียญรูปเหมือนค่ะพี่ๆค่ะ เหรียญนั่งพานเนาะ อุดมโชคอุดมทรัพย์นะคะ วัดบ้านไร่ค่ะพี่ ขอบด้านข้างนะคะ พระ ยานวิทยา หลวงพ่อคูณนะคะ ปริสุทโธค่ะพี่นี่ สวยเดิมนะคะ สภาพเหรียญสวยคมนูนแบบนี้นะพี่นะลายเส้นต่างๆ คมชัดนะคะพี่ๆเปิดอยู่ที่รายการละ 400 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆคะ1รายการ 403 รายการ 1,000 บาทนะพี่ๆนะ รับ 3 รายการส่งฟรีทั่วไทยค่ะพี่ รับรายการเดียวปลายทางขออนุญาต บวกค่าจะส่ง 50 บาทเนาะพี่เนาะ ลำดับที่ 2 จะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะพี่ๆนะขีดอุดมศักดิ์นะคะ เหรียญสวยค่ะพี่นี่เส้นคมๆนะพี่นะเส้นตาเส้นจมูกนะพี่เห็นการคมชัดแบบนี้เลยนะคะ ผิวเหรียญดูเก่าค่ะพี่ค่ะผิวเหรียญเก่าเนาะ หลวงพ่อเงินนะคะ หน้าสึกนิดนึงนะพี่นะเหรียญที่ 3 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพี่เปิดต่อด้วยเหรียญหลวงพ่อแดงเลยเนาะเหรียญพระครูยานวิราชแดงนะคะ ปีพ.ศ. 2503 ค่ะพี่ อายุ 82 ปีนะคะ เม็ดหูเม็ดตาชัดเจนค่ะพี่ขานี่ริ้วคมๆเลย เส้นเม็ดหูเส้นตาเนาะริ้วจีวรนะพี่นะเห็นการชัดเจนเลย หลังยันนะคะ ด้านข้างค่ะ รายการที่ 3 นะคะพี่ค่ะรายการที่ 3 นะ ไปกันต่อที่รายการที่ 4 ค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อมุมนะคะเหรียญกนกคางแบบนี้รูปเหมือนหลวงพ่อมุมนะคะพี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ มีอักขระมีข้อความนะพี่เนาะนี่มีข้อความอายุ 89 ปีนะคะ 2517 ค่ะ ขอบตะไบด้านข้างนะคะ สวยคมค่ะพี่เหรียญเดิมๆเนาะหินริ้วหน้าผากสันจมูกริ้วจีวรต่างๆค่ะพี่เหรียญคมนะพี่นะแล้วก็เหรียญสวยเลยนะคะมีคราบเก่าๆเดิมๆอ่ะพี่เหรียญเดิมๆนะลำดับที่3ลำดับที่4นะคะ ไปกันต่อรายการที่5นะคะพี่ๆค่ะจะเป็นพระครูโกวิสมุทรคุณนะคะหลวงพ่อเนื่องค่ะพี่ หลวงพ่อเนื่องนะคะเหรียญดูสึกตามสภาพนะพี่นะด้านหน้านะ นี่ด้านข้างขอบตะไบด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกเลื่อนสมณศักดิ์นะพี่นะเหรียญเลื่อนนี่ก็คือมีไม่เยอะนะส่วนมากจะมี แล้วแต่รุ่นไปนะพี่เนาะมีไม่จำนวนไม่เยอะเนาะ ลำดับนี้รายการที่5นะคะ รายการต่อไปลำดับที่6ค่ะพี่ๆลำดับที่6นะคะ นี่เลยจะเป็นรายการนี้เลยค่ะพี่ เหรียญไหว้ข้างหลวงพ่อคล้ายค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อคล้ายไหว้ข้างเนาะเส้นริ้วคมๆชัดๆแบบนี้เลยนะคะด้านหลังมี ข้อความนะคะพี่คะ พุทธังอรหังพุทโธธัมมังอรหังพุทโธสังฆังอรหังพุทโธนะพี่นะเหรียญพ่อคล้ายไหว้ข้างนะคะพี่ๆค่ะสภาพเก่าก่อนมีแบบ คราบ ไข่คราบอะไรต่างๆนะพี่นะรายการที่6นะคะไปกันต่อรายการที่7ค่ะพี่ รายการที่7จะเป็น พระสมเด็จค่ะพี่ พระสมเด็จรายการที่7นะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะพี่มีรอยยุบรอยย่นต่างๆนะพี่นะเป็นพระสมเด็จรายการที่7นะคะพี่ๆค่ะ ต่อด้วยรายการที่8เลยนะพี่นะองค์นี้มีคราบแบบ คราบเม็ดมวลสารนะพี่นะเม็ดเขียวเม็ดแดงนะพี่มีเม็ด พระซุ้มกอนะคะรอยยุบรอยย่นด้านข้างองค์นี้คือสภาพหน้าคือก่อนจัดนะพี่นะผิวแห้งแกนเลยค่ะพี่ข้างๆนี่ก็มีเหมือนแบบ แห้งๆแกนๆแบบนี้เนาะ <coughs> นี่รอยยุบรอยย่นนะคะ เม็ดมวลสารแน่นๆเลยค่ะพี่รายการนี้เนาะเม็ดเขียวเม็ดแดงเม็ดกรวดต่างๆนะพี่นะ เม็ดพระซุ้มกอค่ะพี่ลำดับรายการนี้ลำดับที่8นะคะ ลำดับต่อไปรายการที่9ค่ะพี่ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ รายการที่9นะคะ ด้านข้างค่ะ นี่ปกโพนะคะ เอามือไปเลย ด้านหลังค่ะ มีเม็ดมวลสารด้านข้างนะพี่นะด้านหลังก็มีเม็ดมวลสารแน่นๆเลยนะพระสมเด็จปกโพรายการนี้เนาะ ลำดับที่9นะคะพี่ค่ะลำดับที่9นะนี่ด้านบนค่ะพี่ รายการนี้องค์นี้นะคะพี่ๆค่ะเปิดอยู่ที่400 บาทเท่านั้นเองนะพี่นะ1รายการ400 3รายการ 1,000 บาทนะพี่นะไปกันต่อรายการที่10ค่ะพี่ นิกน้อยตื่นแล้วนะพี่นะ ตื่นมาก็เรียกหากันเลยพี่ ลำดับที่10นะคะพี่ๆค่ะลำดับที่10จะเป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะองค์นี้เกศทะลุซุ้มค่ะพี่ค่ะ นี่เลย ด้านหลังค่ะ ด้านข้างรอยยุบรอยย่นต่างๆนะพี่นะ ลำดับที่10นะคะ ไปต่อค่ะพี่องค์นี้เป็นพระสมเด็จออกเนื้อเหลืองดินสอนะพี่นะ ด้านนี้ด้านหน้าด้านข้างเดี๋ยวดูกันช้าๆช้าๆค่ะพี่หลังเป็นหลุมแบบนี้นะพี่นะหลังจะเป็นรอยหลุมรอยอะไรแบบนี้เนาะ นี่ พระสมเด็จนะคะพี่ๆค่ะผิวเหลืองดินสอแบบนี้เนาะ รายการที่11นะคะพี่ๆค่ะรายการที่11เนาะมีลายเส้นนี่ ริ้วๆไปอย่างนี้นะพี่นะ ลำดับที่11นะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นรายการที่12ค่ะพี่รายการที่12นะพี่นะองค์นี้ผิวแตกลายงานเลย พระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะพี่นะ นี่ ด้านข้างนะคะพี่ๆค่ะ ด้านหลังแตกลายงานนะพี่นะด้านหลังแตกลายงานแบบนี้เนาะลำดับที่12นะคะ องค์นี้รายการนี้ขอที่400 บาทเท่านั้นพอค่ะพี่ค่ะพี่ดูความนี่ พระพักและพี่นะนี่ดูเส้น คมๆเลยนะพี่นะลำดับที่12นะคะ ไปกันต่อลำดับที่13ค่ะพี่ พระผงสุพรรณนะคะพี่ๆค่ะคาบแน่นๆเลยนะพี่รายการนี้เนาะ พระเนื้อดินคาบแน่นๆเลยนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ค่ะด้านหลังนะนี่ ด้านหลังนะลำดับที่13นะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นรายการที่14ค่ะพี่ลำดับที่14เนาะรายการนี้นะคะ เป็นพระ นางพญาหน้าคู่ค่ะพี่นี่ สองหน้าแบบนี้เนาะ มีเม็ดมวลสารด้านข้างนะคะ พระนางพญานะพี่นะนี่พี่ท่านใดชอบนะคะมีเก่าเดิมสวยเดิมเลยนะพี่นะ เก่าเดิมสวยเดิมเลยนะคะด้านข้างค่ะ ด้านข้าง ใต้ฐานนะคะพี่ๆเห็นกันชัดๆแบบนี้เลยนะพี่นะเห็นกันชัดๆแบบนี้เลยนะ เม็ดมวลสารชัดเจนนะพี่นะลำดับรายการนี้เนาะสภาพเก่าก่อนนะคะ ลำดับรายการที่14นะคะลำดับต่อไปจะเป็นรายการที่15ค่ะพี่รายการที่15นะคะ ผิวเดิมๆเลยอะพี่ลำดับรายการนี้เนาะ ลำดับที่15นะคะ ด้านข้างค่ะพี่นี่ด้านหลังนะนี่ สวยๆเดิมๆค่ะพี่รายการนี้เนาะสวยเดิมเก่าเดิมเลยนะคะ ลำดับรายการที่15นะคะพี่ๆค่ะคราบแน่นๆแบบนี้เนาะสภาพ สวยเดิมเก่าเดิมค่ะพี่ลำดับที่15นะ ลำดับต่อไปรายการที่16ค่ะพี่จะเป็นพระซุ้มกอนะพี่นะ องค์นี้จะเป็นพระซุ้มกอคราบแน่นๆเลยพี่องค์นี้คราบเก่าๆเกาะเลยนะพี่นะ ด้านข้างค่ะ ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจนะพี่นะชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนก็ติดต่อกันเข้ามานะคะ องค์นี้รายการนี้ลำดับที่16นะคะพี่ๆค่ะลำดับที่16นะ นี่ สวยเดิมเก่าเดิมมาพี่ มวลสารแน่นๆแบบนี้เลยเนาะด้านหลังนะคะพี่ขาคล้ายๆแบบรอยตะไบแบบนี้นะลำดับที่16นะคะพระ ซุ้มกอนะคะพี่ๆท่านใดชอบท่านใดถูกใจนะคะลำดับรายการนี้ ขอที่400บาทเท่านั้นนะคะพี่ค่ะ รายการต่อไปรายการที่17ค่ะพี่จะเป็นพระซุ้มกอคู่นะพี่นะนี่ องค์นี้สภาพเก่าเลยอะพี่เห็นไหม ข้างต่างๆเกาะแบบตรงนี้เลยนะพี่นะเกาะรอบซุ้มนะพี่มีเม็ดมวลสารนะพี่นะเม็ดแร่ต่างๆนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้รายการนี้นะพี่นะขอที่ 400 บาทนะพี่นะ1รายการ 400 บาท 3 รายการ 1,000 บาทนะพี่มีบริการจัดส่งปลายทางนะคะ ลำดับต่อไปรายการที่ 18ลำดับที่ 18 นะคะ รายการนี้จะเป็นพระซุ้มกอเนื้อดำค่ะพี่ ด้านหลังค่ะพี่คะ พระซุ้มกอเนื้อดำนะพี่นะด้านข้างค่ะ องค์นี้คือเก่าเดิมเลย แล้วผิวพรรณวรรณะต่างๆนี่คือสวยสดงดงามนะพี่นะลำดับที่ 18 นะคะ รายการต่อไปลำดับที่ 19 ค่ะพี่รายการนี้จะเป็นพระปิดตา ลงรักถักเชือกเรียบร้อยค่ะพี่ค่ะน่าจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะ ลงรักถักเชือกเรียบร้อยเลยพี่นี่สภาพเส้นนะลงรักแน่นๆเลยเคลือบแน่นๆมาแบบนี้นะพี่นะสภาพนี้เดิมๆมาพี่ลำดับรายการนี้นะคะลำดับที่ 19 นะคะ ไปกันต่อลำดับที่ 20 ค่ะพี่ทุกรายการนะสวยเดิมเก่าเดิมนะพี่นะ ตามที่เห็นในคลิปวิดีโอเลยชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนก็ติดต่อกันเข้ามาหาน้องได้เลยนะคะ เบอร์โทรนี้จะสามารถโทรได้แอดไลน์ได้เลยนะคะใครไม่สะดวกแอดไลน์ก็โทรปิดด่วนปิดตรงมาหากันค่ะพี่ ใครไม่สะดวก โทรคุยก็พิมพ์ไลน์กันขึ้นมานะพี่นะ รายการนี้ลำดับที่ 10 นะคะพี่ๆค่ะพระรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงินค่ะพี่ ลำดับต่อไปจะเป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่ ด้านหลังจะเป็นยันห้านะพี่นะมีข้อความนะมีเส้นสายลายยันมีอักขระต่างๆนะพี่นะองค์นี้ไปพร้อมกรอบค่ะพี่เดิมๆเลยนะคะ ริ้วต่างๆนะพี่นะลำดับรายการนี้รายการที่ 21 นะคะ ลำดับต่อไปรายการที่ 22 ค่ะพี่เป็นพระนางพญาอยู่ในกรอบแล้วเนาะกรอบเลี่ยมโบราณให้นะพี่นะพี่ดูคราบตรงคอบอกเลยเก่านะพี่นะแล้วคราบแบบคราบแน่นๆคราบเดิมๆอ่ะ เนื้อเก่าเนื้อเดิมนะพี่นะผิวพรรณคือดีเลยนะเนื้อดินเก่าค่ะพี่ มวลสารธรรมชาตินะคะ ด้านหลังค่ะพี่เห็นเม็ดมวลสารชัดเจนเลยนะพี่นะพระ นางพญารายการนี้นะพี่นะแล้วตรงอกล่ำริ้วคมนะพี่ลำดับรายการนี้บอกเลยได้ไปนี้ตรงปกแน่นอนนะพี่นะลำดับที่22นะคะรายการต่อไปลำดับที่23ค่ะพี่องค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ค่ะสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ค่ะ ด้านข้างเนี่ยพี่ด้านข้างเห็นไม่เห็นเนาะเพราะว่าติดกรอบนะพี่นะด้านหลังมีเม็ดกรวดเม็ดมวลสารนะพี่นะมีเม็ดพระซุ้มกอค่ะพี่องค์นี้เนาะ ไม่แน่ใจมีแร่เหล็กหรือเปล่านะพี่นะ ลำดับที่23นะพี่นะพระสมเด็จค่ะพี่แล้วดูฐานลึกคมชัดนะพี่นะอกล่ำ สมเด็จ พิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะนี่ แขนนะพี่นะวงแขนต่างๆค่ะพี่ลำดับรายการนี้เนาะลำดับที่23นะคะ ลำดับที่24ค่ะพี่เป็นเหรียญรูปเหมือนพระครูพิพิธมุตทสมุทร นะคะ หลวงพ่องอค่ะพี่ เหรียญสวยเหรียญคมเลยนะเหรียญหลวงพ่องอนะคะ เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญเดิมๆแบบนี้อ่ะพี่หลังยันนะคะเหรียญหลวงพ่องอเนาะ ลำดับที่24นะคะพี่ขาลำดับที่24นะรายการต่อไปลำดับที่25ค่ะพี่ ลำดับที่25นะคะ เหรียญ ในการฉลองอนุสาวรีย์หลวงพ่อกลั่นค่ะพี่หลวงพ่อกลั่นปี2496ค่ะพี่ขาหลวงพ่อกันห่วงเชื่อมห่วงเชื่อมเลยห่วงในตัวปี2496นะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อกันรุ่นนี้หายากจริงๆค่ะพี่ใครชอบใครใช่ใครถูกใจจัดไปได้เลยนะพี่นะเหรียญสวยค่ะพี่แล้วเหรียญเดิมๆแบบนี้นะพี่นะเป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อกันเส้นเหรียญคมๆค่ะพี่เส้นเหรียญคมๆมีมิติแบบนี้เลยนะคะ ลำดับที่25นะคะรายการละ400บาทเท่านั้นพอค่ะพี่ขอที่400บาทพอนะพี่นะแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่รายการนี้ก็เก่าเดิมสวยเดิมเลยนะคะได้มา2องค์คู่3องค์หรือยังไงนี่แหละพี่ถ้าจำไม่ผิดนะ ได้มาคู่กับหลวงพ่อกันเนาะ รายการนี้นะพี่นะนี่ด้านหลังค่ะสภาพสึกก่อนตามการใช้งานมีบ้างนะพี่นะก่อนจะเก็บมันก็ต้องมีบ้างนะพี่นี่เห็นไหม สวยเดิมค่ะพี่เก่าเดิมเนาะพี่เนาะพระหลวงพ่อกันนะคะ ลำดับสุดท้ายของ EP นี้ค่ะพี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดเขากลิ้งค่ะพี่ เส้นเหรียญคมคนเลยนะคะ ปี 2553 ค่ะพี่ค่ะ10 กว่าปีนะพี่นะ เหรียญคมๆใหม่ๆค่ะพี่นี่เห็นไหม ริ้วต่างๆชัดเจนนะคะพี่ๆค่ะลำดับรายการนี้เนาะขอแบ่งปันพี่ๆในราคา 400 บาทเช่นกันนะคะ พี่ท่านใดชอบท่านใดถูกใจอยากจะเช่าบูชาพระจากทางร้านน้องนะคะ พี่ๆสามารถโทรโดยตรงเนาะมาที่เบอร์ 0614900116 ได้เลยค่ะพี่เบอร์โทรนี้จะสามารถโทรได้แอดไลน์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ EP นี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะพี่นะ กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ